ดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก วันหยุดก็มาชิลๆนะ เออ เดินเล่นห้างมาเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ ใกล้ๆบ้านนะ เราจะไปกิน เค เอฟ ซี กัน มากับใครดู แม่ค่ะ แล้วก็พี่สาว แล้วก็ฝนกับพาย คนเยอะเวอร์อ่ะอืม ไม่รู้มีโต๊ะหรือเปล่านะ ดูคนดิ เยอะเวอร์ เค เอฟ ซี ค่ะ เดินไปดิ รถไม่ค่อยว่างเลย ก่อนเดี๋ยวมาอัพให้ดูใหม่นะ